สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจกันสักนิดหนึ่งก็เป็นเรื่องของท่านอ้นที่ก่อนหน้านี้โดนเอามาโยงเรื่องการเมืองอะไรต่างๆนานา คือหลายคนก็รู้ดีแหละว่าท่านอ้นเป็นใคร แล้วก็ท่านเพิ่งได้มาเที่ยวได้มาเยี่ยมเมืองไทยเมื่อไม่นานที่ผ่านมานะครับ ก็มีกระแสชื่นชมว่าท่านอ้นเนี่ยอุ้ยดูดีอะไรประมาณนี้ครับผมก็คือก็เป็นเรื่องของนานาจิตตังนะครับ บางคนก็ชอบหรือบางคนก็ไม่ชอบก็เป็นก็คือไม่ใช่เรื่องแปลกอย่างเรื่องของพรรคการเมือง บางคนก็ชอบพรรคนี้ แต่บางคนก็ไม่ชอบ หรืออีกพรรคหนึ่งเนี่ยบางคนก็ชอบพรรคพรรคอีกพรรคนั้นนะแต่บางคนก็ไม่ชอบเช่นกัน ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดอะไรถูกอย่างท่านอ้นก็ถือว่าเป็นอ่าก็คือเป็นคนที่วางตัวดีเลยทีเดียวนะครับ คือก็ต้องบอกว่าเวลาท่านอ้นมีความเคลื่อนไหวใน Facebook อะไรเนี่ยคนก็จะเข้าไปกดแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะครับ ท่านอ้นก็มีชื่อว่า วัชเรศรวิวัชรวงศ์ล่าสุดก็ไปตกปลาแต่ปรากฏว่าไม่ได้ปลาสักตัว <laughs> ก็มีคนมาแซวกันขำๆนะครับว่าดีแล้วค่ะไม่ได้ไม่ต้องทำบาปประมาณนี้ครับ เนี่ยครับผมท่านอ้นก็ตกปลาสักนิดนึง นี่นะครับ ก็เป็นลำน้ำ ลำน้ำเล็กๆครับ แต่ก็ดูแบบว่าสดชื่นมาตกปลาสักนิดหนึ่ง นี่นะครับ ใส่หมวก all black ซะด้วยนะครับอาจจะชอบเรื่องของรักบี้ ท่านอ้นก็โพสต์ไว้ตามนี้ครับอยู่ในแม่น้ำสามชั่วโมงแต่จับไม่ได้สักตัวก็ดีไม่ได้ทำบาป I lot three flies บางคนอาจจะเบื่อเรื่องการเมืองก็อาจจะไปเลือกชมสิ่งที่น่าสนใจนะครับไม่เป็นเรื่องดาราเรื่องบันเทิงอะไรต่างๆท่านอ้นก็ถือว่าเป็นคนดังคนหนึ่งครับผม ก่อนหน้านี้ท่านอ้นก็โพสต์นะครับว่าขอความกรุณาอย่าเอาผมมาเชื่อมโยงกับนักการเมืองหรือพรรคการเมืองไม่มีความปรารถนาที่จะยุ่งเรื่องการเมืองเลยเข็มก็เห็นประชาชนติดกันเยอะแยะก็เป็นเรื่องเข็มกลัดนะครับที่ ตอนนั้น นายนายทักษิณลงมาจากเครื่องบินนะครับมาถึงเมืองไทยก็มีเข็มกลัดแล้วก็โยงไปว่าอุ้ยท่านอ้นก็ติดเหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วมันไม่น่าจะเป็นประเด็นหรือว่าอะไรครับมันก็ <laughs> คือบางทีมันก็โยงเกินไปมันไม่น่าจะเกี่ยวกันเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ